แค่พูดถึงความเศร้าครับ สำหรับบางคนครับอาจเป็นเรื่องที่ไม่อยากที่จะพบเจอมากที่สุดเหมือนตัวการ์ตูนเศร้าซึมหรือ Sadness ในเรื่อง Inside Out น้องเขาเป็นตัวละครที่เต็มไปด้วยอารมณ์เศร้าครับ ทำให้เกิดความทุกข์ใจ ความหดหู่ใจครับเมื่อนึกถึง จนเพื่อนๆน่ะต้องคอยเบรก ให้คอยอยู่ห่างจากลูกเจ้าอารมณ์ แล้วความเศร้าครับมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ จริงอยู่ครับที่ว่าความเศร้ามันส่งผล ด้านลบครับต่อจิตใจของเรา แต่ว่าไม่หรอกความเศร้ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้น หลายสิ่งบนโลกครับก็ขับเคลื่อนด้วยความเศร้า ความสงสารครับก็เป็นความเศร้าอีกรูปแบบหนึ่ง ความรู้สึกเนี่ยครับมันส่งผลให้เกิดความเมตตาแล้วก็ความช่วยเหลือในแบบต่างๆในบางมุมครับความเศร้าทำให้คนเราเติบโตแล้วก็เข้มแข็งขึ้น ความผิดพลาดอันน่าเศร้าหลายคนใช้ความผิดพลาดในอดีตนะครับแรงผลักดันให้เกิดความสำเร็จในอนาคต แต่ครับ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะสามารถผ่านความเศร้าไปได้ โดยเฉพาะ การจัดการกับอารมณ์ของตัวเองครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับผมมีหลายคนนะครับชอบบอกให้ผมดูคนนั้นสิดูคนนี้สิ พวกเขาเหล่านั้นครับมีเรื่องเศร้ามากกว่าผมอีก พวกเขายังผ่านมันไปได้ คำพูดเหล่านี้ครับก็ มีเข้ามามากมาย จนผมก็ต้องมาตั้งคำถามในใจว่า นั่นสิเนาะ จริงด้วยเนาะ เรื่องของเขามันก็ดูเศร้าจริงๆแหละครับ ต่างกันที่ว่า เขาไม่ใช่ผมครับ และผมก็ไม่ใช่เขา ความเศร้าครับมันเอามาวัดเอามาเปรียบกันได้ด้วยเหรอ แล้วมันใช้อะไรเป็นเกณฑ์ครับ คนอื่นครับมีสิทธิ์อะไรที่จะมาตัดสินความเศร้า มีสิทธิ์อะไรครับมาตัดสินว่าเรื่องของผมมันไม่เศร้า การที่ได้เล่าหรือว่าพูดสิ่งที่รู้สึกออกมาครับมันอาจที่จะทำให้ความเศร้า น้อยลง แล้วครับแล้วใครล่ะครับ ใครอยากจะมานั่งรับฟังความเศร้าของคนอื่น แล้วเราจะแน่ใจได้ไงครับว่าคนคนนั้นน่ะจะไม่ตัดสินความเศร้าของเรา และในบางเรื่องเศร้าครับ มันอาจเป็นเรื่องที่เราไม่อยากที่จะประกาศให้คนอื่นรับรู้ คนที่คุณเล่าเรื่องให้เขาฟังครับเขาไว้ใจได้จริงเหรอ ผมเป็นหนึ่งในนั้นครับ คนที่ ไม่มีใครให้ไม่มีใครเลยครับให้ผมเล่าเรื่องเศร้าของผมให้เขาฟัง คนที่ผมไว้ใจครับทำทั้งสองอย่าง ทั้งตัดสินเปรียบเทียบแล้วก็เล่าต่อ ความเศร้าของผมก็มันกลายเป็นเรื่องสนุกปากสำหรับคนอื่น หลายคนฟังมาถึงตรงนี้ครับ อาจจะตัดสินว่าผมเป็นคนไม่ดีหรือเปล่า คนที่ผมไว้ใจถึงทำแบบนั้นกับผม นั่นสิครับ มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ มันอาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆก็ได้ แต่ผมก็เป็นผู้ฟังที่ดีนะครับสำหรับทุกคน คอยรับฟังครับให้กำลังใจ ไม่เคยตัดสินเรื่องราวของพวกเขา แล้วก็ไม่เคยเล่าเรื่องของพวกเขาต่อเลยครับ แม้สักครั้งเดียว แล้วทำไมครับ พอมันเป็นเรื่องของผมอะ มันกลับไม่มีใครอยากฟัง ความเศร้าของผมมันอาจเป็นเรื่องไร้สาระแล้วก็เล็กน้อยครับ ในมุมมองของคุณ แต่คุณน่ะ แต่คุณจะไม่ตัดสินผมไม่ได้เหรอครับ คุณจะไม่สั่งให้ผมเลิกเศร้าไม่ได้เหรอ คุณจะไม่ให้ผมทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหม ผมแค่ต้องการใครก็ได้ครับที่รับฟัง นั่งอยู่ข้างๆกัน ไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงความเห็นอกเห็นใจก็ได้ครับ แค่นั่งข้างๆ แล้วก็ตั้งใจฟัง แค่นี้เองครับ ไม่ได้หรอ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ครับ คุณอาจจะมีคำถาม หรืออาจจะคิดว่ามัน มันเสียเวลาครับที่เข้ามาฟัง ผมอยากจะบอกคุณว่า ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาฟัง ถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่มีคนคอยนั่งข้างๆเหมือนเดิม แต่คุณครับ คุณน่ะ คุณที่กำลังฟังผมอยู่ คุณทำได้นะครับ คุณนั่งลงข้างๆคนสำคัญของคุณได้ แม้ความเศร้าครับมันจะเล็กน้อยขนาดไหนสำหรับคุณ แต่ถ้าเขาคนนั้นครับเป็นคนสำคัญสำหรับคุณจริงๆ คุณแค่ฟังครับ ไม่ตัดสิน แล้วก็ไม่สั่งให้เขาเลิกเศร้า ไม่เล่าเรื่องเศร้าของเขาต่อ แค่นี้ครับ ผมก็รู้สึกว่า เขาอะครับโชคดีมากครับ ที่มีคุณอยู่ด้วย